สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพระเอกสุดติดดินน้ำ รพีภัทรสอนลูกรู้คุณค่าขยะสร้างประโยชน์นำรายได้ช่วยเหลือคนตาบอดน้ำ รพีภัทรที่ล่าสุดได้โพสต์รูปขยะพวกบรรดาขวดแก้วหลายถุงพร้อมกับโชว์จำนวนเงินที่ขายได้มาเป็นจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทซึ่งงานนี้น้ำได้เขียนแคปชั่นบรรยายไว้ด้วยว่าขยะยังมีค่าเราเกิดเป็นคนแท้ๆก็อย่าให้แพ้ขยะซึ่งหลังจากที่น้ำโพสต์รูปและข้อความดังกล่าวไปเชียร์ที่คำพรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าชอบเก็บขยะเหมือนกันและก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมน้ำจำนวนมากมายซึ่งน้ำ รพีภัทรได้ใช้เวลาว่างเก็บขยะไปขายนำเงินที่ได้มอบให้กับมูลนิธิธรรมมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายกพร้อมกับเผยข้อความเอาไว้ว่าถึงเป็นขยะก็ยังสร้างประโยชน์นี่คือข้อแตกต่างของเศษขยะกับเศษสวะงานนี้แฟนคลับแห่ชื่นชมและชื่นชมแคปชั่นที่โดนใจจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิว ทเวนตี้โฟร์ ที วี ดอท คอม ขอบคุณค่ะ